เอ้า ตรงแล้วเหรอคะ finish ภาษาไทยได้ไหม หนึ่ง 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 หนู เยอะไป สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ Homemade Story นะคะ วันนี้เนี่ยมีเพื่อนๆลูกเนี่ยจะมาที่บ้านนะคะ เราจะกินอาหารกันเป็น brunch แอนเราก็เลยจะทำเมนูที่เป็นเมนูสุดโปรดของเด็กๆ และเมนูที่ทำง่ายแต่ดูอลังนะคะ เมนู French toast บวกกับเหมือน French toast ไปผสมพันธุ์กับ churros อะค่ะ เดี๋ยวต้องขึ้นรูปให้ดูนะว่า churros คืออะไร แต่ว่ามันจะอร่อยแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีช็อกโกแลตด้วย แล้วก็ให้กินกับไอติมด้วย เป็น breakfast ที่ยังไงเด็กๆ ผู้ใหญ่เองก็น่าจะต้องชอบอยู่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในครัวนะ ไป โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ย เพราะเราจะทำ French toast นะ ตอกไข่ก่อน ใส่นมหน่อย
Milk.
<laughs> ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ ถ้าคนที่ทุกคนที่บ้านชอบเป็นน้ำตาลปกติก็ได้ แต่ว่าหนูมองว่าพอทำพวกขนมแล้วอยากให้มันมีกลิ่นหอมเหมือนคาราเมลนิดนึงอ่ะ โอเค ใส่วานิลา อืมขาดอะไรไหมแคร่าโอ้ cinnamon ด้วยนะคะ cinnamon
Cinnamon.
cinnamon ตีให้เข้ากันหอมไหมแคร่าหอมไหมหอมไหมเจมส์กลิ่นมันขึ้นข้างบน โอเค ตีให้เข้ากันดีหน่อย เพราะว่า make sure น้ำน้ำตาลเราละลายขนมปัง อันนี้วางไว้นี่ก่อนนะคะแคร่าขนมปังเนี่ยใช้ขนมปังแบบไหนก็ได้แหละ ที่เป็นแผ่นนะนะคะ ถ้าเอาง่ายขนมปังแบบขนมปัง ขนมปังแบบเหมือนฟาร์มเฮาส์บางๆก็ใช้ได้ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้ขนมปังให้มันดูยิ่งใหญ่นิดนึง ขนมปังเนี่ย under freeze ไว้ เพราะว่าพอเราแบบชุบหรือว่ายัดไส้เนี่ย มันก็จะได้ไม่เละนิ่มๆเนาะมันจะ handle ยากนิดนึงมีจะใส่ช็อกโกแลต เราใส่ช็อกโกแลต
Yummy.
เคราจะช่วยบอกว่าพอหรือไม่พอนะ เครา you say when นะ
Okay.
More ถ้าทางจะเสี่ยงแล้ว คิดว่าเคราน่าจะไม่บอกให้หยุดเร็วๆนี้ พอแล้วนะเคราโอเค มีความพอดี
I put it in top.
อ่ะ Can you put on the top? ทำได้ไหมคะ เมนูนี้เด็กๆช่วยได้เยอะเลย สนุกด้วย ไม่ค่อยเลอะ คราวนี้อันนี้หมอมิจะทำครึ่งหนึ่งโอเค ขอตัดครึ่งก่อน so we don't waste.
Put it on top.
Yeah โอเคแป๊บนึงตัดครึ่งก่อน
And I put it on top.
อันนี้ โอเค อ่ะ you put on top อุ้ยแป๊บนึงล้น อ่ะ put on top เอาตรงแล้วเหรอคะ finish sure มามี move ให้นิดนึงนะ ว้า here โอเค โอเค อ่ะ ตัดครึ่งแล้วนะคะ คราวนี้เราจะชุบไข่ มันจะเป็นอะไรที่ทำได้ไวมาก
ต้องพอ
แป๊บหนึ่งอ่ะ หนูนับซิ มีกี่อัน ภาษาไทยได้ไหม หนึ่ง
One,
หนึ่ง
one,
หนึ่ง โอเค เตรียม
one.
ตัดเนยใส่นี่ก่อนเลย เพราะว่าเราชุบเสร็จเราจะเอาเข้าเตา เนยใส่กระทะไว้นะคะ แต่อย่าเพิ่งเปิดชุบให้เสร็จนิดนึงก่อน ชุบให้เสร็จสักสองสองชิ้น สองคู่
แล้ว
อืม
อืม
ชุบทุกด้าน
I did like
ชุบทุกด้าน โอเค
I did like
เปิดไฟ
I did like
ที่สอง
สอง
หรือว่าคราวนี้พูดได้เหรอที่สอง
สอง
ให้มันร้อนพอสมควรนะคะ เพราะเราไม่อยากให้มันลงไปอมเนยอยู่เฉยๆ เราอยากให้มันเริ่มทำให้มันเกรียมได้นิดนึง แป๊บนึงแคร่แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ พร้อมยัง โอเค น่าจะได้ละ อันหนึ่ง อันแรก
มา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 
ว่าไงคะ
มามา
อันที่สองนะ
I want
ทอดทีละสองดีกว่า อันนี้มันใหญ่
I want
เดี๋ยวแคร่เอาวันอย่าเพิ่งกินนะ ไข่มันดิบนะ เราทอดมันจะประมาณนาทีหนึ่งต่อข้าง
No, my.
แต่เราเช็คก็ได้ให้มันแบบน้ำตาล รออีกแป๊บหนึ่ง ดูเช็คนิดนึงก่อน อืมอีกนิดนึง สักสิบวิ
เรียบร้อย
หนูเป็นคนเรียบร้อยเหรอคะ พลิกด้านนะคะ เนี่ยเริ่มสีน้ำตาลนิดนึงละ น้ำตาลทอง
หอมมาก
อืม ยิ่งตอนกินราดช็อกโกแลต แล้วก็ไอติม ไอศครีม ว้าว้าคือถ้าใครมีเตาอบเราก็เอาไป อุ้ย เอาไปตั้งในเตาอบระหว่างที่เราทอดที่เหลือก็ได้นะคะ มันก็จะได้ช่วยให้มันยังคงร้อนอยู่ What sweetie? What? โอ้เหลืออันไหนนะที่พี่ต้องเอามาทอดอีกอันนี้ โอเค ขออีกทีหนึ่งโอเค
That means that.
เทราโอเค
Yummy.
เออ มันต้องอย่างนี้แหละ โอเค yummy ใช่ไหมหอมใช่ไหม เดี๋ยวไปทำน้ำตาลข้างนอกได้
อยากกิน
หรือทำตรงนี้ ทำตรงนี้ก็ได้ ตั้งแล้ว anyway เฮ้ยคะ เออ ได้กลิ่นอะเซ่เคยได้กลิ่นเหรอคะ เคยได้กลิ่นอะไรคะ
French toast.
โอ้ French toast ใครจะช่วยหนูคงไม่ช่วยหมามี เพราะว่าสองคนนี้ไม่ชอบทำอะไรที่มือมันเลอะ โอเค เดี๋ยวเราจะเตรียมน้ำตาล เอานี้ออกก่อน เอานี้ออกก่อนโอเคโอเค เราทำ French toast ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาคลุกน้ำตาล cinnamon ก็ง่ายๆเลย ตรงตัวน้ำตาล แล้วก็ cinnamon ถ้าใครเคยกินชูโรสก็จะรู้ว่าพูดถึงอะไรนะคะ ที่มันเป็นขนมเหมือนอารมณ์แบบปาท่องโก๋เม็กซิกันอะสเปนอะแล้วเขาก็จะมีรสชาติแบบเนี้ยน้ำตาล cinnamon โอเคคนมาหน่อย เนี่ยแค่คนนี้เลยคือมันก็จะนึกถึงรสชาติได้ละ ถ้าได้กลิ่นได้ ถ้าเปิดกลิ่นได้ก็ดีนะให้กล้องเนี่ย โอเคคลุกทุกด้านเลย อืมหนึ่ง ที่สอง
Now the defense
หอมไหมล่ะ บอกทุกคนสิมันหอมไหม
หอมค่ะ
หอมค่ะ โอเค
Now you need to give me some ice cream cookies now.
คือเด็กๆรอไม่ไหวนะคะ ก็คือจะเดี๋ยวจะ test กันก่อนที่เพื่อนๆมาเนาะ เพราะมันเป็นเมนูพิเศษ ไอศครีมด้วย คือเสิร์ฟเป็นขนมหวานก็ได้นะ ไม่ต้องมาเสิร์ฟเป็น breakfast หรือ brunch ก็ได้นะคะ ทีเนี้ยมีความพิเศษ
I eat all of it.
อีกคือ ช็ อ กโกแล
Can I put the chocolate on, please?
ต อืม ให้มามิก่อนได้ปะ
Mm. Too. Mm, it looks so good. Oh, no, on the plate.
It looks a bit like
Dark poo.
แล้วมันน่ากินไหม dark poo เนี่ยหนูอ่ะ อืม
Let poo.
มามิใส่ช็อกโกแลตแค่นั้นนะ เพราะข้างในมีช็อกโกแลตแล้ว อร่อยไหมคะ
Mm.
โอเค ที่เหลือ เราไว้เป็น
Can I just have one more?
dip ดีกว่าไหม โอเค ที่เหลือเราไว้เป็น dip ตายละเลอะชัวร์โอเค
Can I get it?
มามิตัดเสิร์ฟให้นะ โอ้โอ้ไม่ใส่ on your plate Chloe เพราะคนอื่นเขาอาจจะไม่เอาช็อกโกแลตเยอะก็ได้ เอาไว้ไว้ตรงนี้ นั่น เก็บเรียบร้อยงั้นหนู อันนี้ของหนู
Uh-huh.
โอเค เดี๋ยวตัด
Mine on the
yours and Kiara Chloe's
top part.
Chloe มามิปาดได้ไหม
Yes.
โอเค หนูไม่ต้องเอาแล้วค่ะ ช็อกโกแลตพอก่อน
I'm just mixing.
โอเค คราวนี้จะตัดให้นะคะ แล้ว หนูชิมนะ
Let me just check.
อย่าดูข้างๆ
Mm.
ข้างในมันก็ยังเนื้อนิ่มๆ ที่เป็นเค้กอยู่แต่ด้านนอกก็จะกรอบๆ เฮ้ยมามิตัดแค่นี้พอไหมแล้วหนูลองชิมดู
Okay.
อืมอ่ะ Kiara give me your plate. What thingy? Chloe พอแล้วอย่าโกง
The other cup.
สิ อ่ะ Chloe คะ What do you say?
ขอบคุณค่ะ
อืม
I don't know.
Kiara คะอ่ะ เดี๋ยวมาไม่เอาช้อนให้นะ แล้วหนู ช้อนส้อม
I want a spoon. I mean a fork.
ส้อม ส้อมกับช้อนอ่ะ
Fork.
use ทั้งคู่เลยอ่ะ อ้าว ไหนบอกซิชิมสิคะ ชิมก่อนมามิตัดให้อีกไหม
Okay.
Kiara
I too big.
Too big. โอเค
Cut, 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 cut.
โอเคอ่ะ smaller นะ
Mm. Mm, yummy.
อร่อยไหม อร่อยปะคะ ให้
No, me.
how many thumbs up วันนี้
No, one, two, three.
One two three อ่ะ หนูลองยัง อ่ะมามีป้อนนะมามีป้อน อ่ะ
One,
ป้อน หน่อยป้อน
two, four, five.
อ่ะ um bit of ice cream
One. Mm-mm.
ไม่เอาเหรอ
Mm-hmm.
เอาหรือไม่เอา
Mm-hmm.
อ๋อเยอะไป โอเค รอก่อน
Mm.
หนูว่าเพื่อนหนูจะชอบไหมคะ ถ้าเพื่อนมากิน
Mm, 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 mm.
อืม โอเค มาไม่จะชิมบ้าง เอาไอติมมา สิ
I could do eat this all day.
โอเค ตักเองสิคะ โอเค คราวนี้เราจะชิมแบบปกตินะคะ ไม่ต้องราดซอสเพิ่มก็ได้นะ เพราะว่าข้างในมีซอสช็อกโกแลตแล้ว จิ้มใส่ไอติมไปนิดนึงด้วย อืม
I'm putting some on here.
อร่อย มันหอมมาก แล้วกรุบกรุบจากน้ำตาลกับ ซินนามอนนะคะ
We can have it on some ice cream.
ดีเลย
I'm gonna make chocolate vanilla ice cream.
อืม อืม คือถ้าที่จริงนะเมนูเนี้ยก็ทำได้สำหรับหลายโอกาสนะคะ แบบเด็กๆมาเขาก็ชอบ หรือว่าถ้าเราแค่มันเป็นวัตถุดิบที่เรามีอยู่แล้วที่บ้านนะ ส่วนใหญ่พวกไข่หรือว่าแบบช็อกโกแลตบ้านเรามีอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าบ้านอื่นจะมีหรือเปล่า
Mommy. Too big.
ทำได้สำหรับเป็นของหวานก็ได้อ่ะเนาะ
Too big.
อุ้ย too big เหรอ งั้นไม่กินเลยแล้วกันอ้าว
Mommy, look. I make it together.
อืมของหนูอร่อยอ่ะ มันมันช็อกโกแลตเยอะขนาดเนี้ยอืม yummy อืม ที่จริงเด็กๆไอเดียดี
Ah.
ราดช็อกโกแลตเยอะๆอร่อย
Ice cream.
อืม thank you
Me too.
อื ม อืม
Me too. Ah.
หนูเยอะไป
No. And I make her yummy.
ไหนมาไม่ชิมกับกาแฟสิ
Me too.
อืม อืม
Me too.
ถ้ากินกับกาแฟ คิดว่าคนเดียวเนี่ยน่าจะกินได้หมด ถ้ากินเปล่าๆคงแบบชิ้นเดียวอยู่ แต่มีกาแฟเนี่ย กาแฟเข้มๆเนี่ยอร่อยมาก อืม ดีมากเลยค่ะเด็กๆ
Mama.
happy ไหมคะ happy happy เหรอคะ
Happy.
happy มากค่ะ
Happy Maka.
เดี๋ยวอันนี้เหลือไว้ให้เพื่อนหนูกินไหมคะ เพื่อนหนูยังไม่มากินนะคะ
Happy.
อันนี้เก็บไว้ให้เพื่อนหรือว่าหนูจะกินเองคะ
Happy.
โอ้ยเคียร่าอันนี้หนูจะเก็บให้เพื่อนหรือหนูจะเอากินเองคะ เก็บไหม หรือกิน ไม่รู้ เก็บให้เพื่อน ฮะ
Mm.
กินเหรอ อ๋อ คนนี้ คนนี้ คนนี้จะกิน คนนี้จะเก็บให้เพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราเก็บบางส่วนให้เพื่อน เดี๋ยวมามิแชร์ของมามิให้พวกหนูกินก่อนก็ได้ค่ะยังไงเมนูเนี้ยเดี๋ยวลองไปทำกันได้นะคะ
Yellow.
ง่ายมากจริงๆ แล้วใครทำเนี่ยโพสต์ใน
Yellow.
คอมเมนต์มาให้เราดูด้วยนะคะ
Too big.
เผื่อทำให้ลูกๆหรือ
Too big.
เพื่อนๆดูว่าใครชอบบ้าง
Too big. Cut, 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 cut.
ค่ะโอเค วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนดีกว่า เพราะว่าเด็กๆนี่คือทนไม่ไหวเลยอยากจะให้ป้อนละพบกันใหม่วันพุธนะคะ อาทิตย์หน้ากับ Homemade Story ทุกคนสวัสดีแล้ว สวัสดี say bye bye
Bye bye.
bye bye น้ำตาลเยอะไปแล้ว <laughs> น้ำตาลนะมานี่ sugar high แล้วเขาเรียกว่า sugar high สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Da, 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 da.
Bye
Bye.
มามามีป้อนให้หนูกินต่อ